พยายามที่จะมอง พยายามจะอยู่ใกล้ เธอ แต่ไม่ให้ไกลเกินไป พยายามจะหยุดคิด แต่ใจมันไม่หยุดคิด คราวนี้เหมือนมีอะไร ฉันเลยต้องบอกเธอ ถึงสิ่งที่ฉันพลัำเพอ ขอให้เธอไว้ใจในคนแปลกหน้าคนนี้ เขาแค่เดินเข้ามาเพื่อบอกความรู้สึกดี ไม่ต้องกังวล ไม่มีอะไร ไม่นานเขาก็จะไป และเธอจะรับหรือว่าไม่รับเขาเองก็ยังไม่รู้ เขาไม่ได้รีบร้อนแค่อยากให้เธอลองคิดดู จะเป็นยังไง จะเปลี่ยนไปไหม หรือเขาต้องเป็นคนแปลกหน้า ต่อไป และฉันก็ยังไม่รู้ที่วันนี้ฉันบอกไป ฉันจะเสียใจหรือเปล่า แต่ถ้าฉันไม่บอกเธอ ถ้าฉันมัวแต่เก็บไว้ คงเสียใจตลอดไป ฉันเลยต้องบอกเธอ ถึงสิ่งที่ฉันพลัำเพอ ขอให้เธอไว้ใจในคนแปลกหน้าคนนี้ เขาแค่เดินเข้ามาเพื่อบอกความรู้สึกดี ไม่ต้องกังวล ไม่มีอะไร ไม่นานเขาก็จะไป และเธอจะรับหรือว่าไม่รับเขาเองก็ยังไม่รู้ เขาไม่ได้รีบร้อนแค่อยากให้เธอลองคิดดู จะเป็นยังไง จะเปลี่ยนไปไหม หรือเขาต้องเป็นคนแปลกหน้า ต่อไป ไม่ว่าในที่สุดจะเป็นอย่างไร แม้ว่ามันจะทำให้เราต้องห่างไกล จะเป็นยังไง เธอจะเปลี่ยนไปไหม หรือฉันต้องเป็นคนแปลกหน้า ต่อไป